ชนทางด้านขวาของรถของผมเต็มๆเลยแท็กซี่ก็คือลงมาดูครับแล้วก็บอกว่าตัวเองอะผิดมีอาการมึนเมาพูดไม่รู้เรื่องอะครับผู้ก่อเหตุอะหนีไปแล้วแท็กซี่ยังกลุ่มอยู่เลย หมายถึงว่าอีกวันหนึ่งนะวันอื่นก็ยังกลุ่มอยู่แล้วก็ในสายเพื่อนของเขาอะก็ตะโกนมาว่าเดี๋ยวค่อยคุยเมาอยู่ ก็คือพุ่งจากเลนที่จำเป็นจะต้องยูเทิร์นเท่านั้นนะครับมุ่งหน้าไปเลนที่4ก็คือชนทางด้านขวาของรถของผมเต็มๆเลย ใช่แล้วก็แท็กซี่ก็คือลงมาดูครับแล้วก็บอกว่าตัวเองอะผิดแล้วก็จะโทรเรียกประกันยอมรับผิดทุกอย่างแล้วเขาก็คือแบบมีอาการมึนเมาพูดไม่รู้เรื่องอะครับพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไร แล้วก็ในส่วนตัวผมอะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลเกษตรครับแล้วก็ ผมก็โทรเรียกที่บ้านให้มาเฝ้าให้มาแบบว่าเคลียร์เหตุการณ์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอที่บ้านผมมาถึงอะก็คือ ผู้ก่อเหตุอะหนีไปแล้ว โดยที่วินมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นน่ะครับเขาคนที่เขาอยู่เฝ้ารถให้ผมอะเขาก็ให้แบบว่าเขาก็บอกว่า แท็กซี่อะใช้เวลาในช่วงที่ตำรวจเผลอเข้าไปในป้อมอะ คือเขาใช้ช่วงเวลานั้นแล้วตอนที่แบบไฟเขียวกำลังใกล้จะหมดก็คือขับรถหนีไปเลยทำให้แบบว่า ตำรวจเขาไล่ตามไปไม่ได้เพราะว่าติดไฟแดง วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปไล่กล้องไปหากล้องเองจากที่ทางเทศกิจ ก็ตรงนั้นจะมีโรงเรียนโรงแรมแล้วก็โลตัส ผมไปไล่หากล้องเองทั้งหมดแต่คือมันตรงนั้นมันไม่มีกล้องที่ ชี้มาตรงจุดเกิดเหตุเลย ใช่แล้วก็พอผมไปไล่กล้องเสร็จ ผมก็ไปร้องเรียนแท็กซี่นะครับที่ขนส่ง ก็แท็ก ขนส่งเขาก็จะบอกว่าจะดำเนินการตามกฎหมายเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนเหมือนกัน แล้วก็ไปที่สน.ต่อครับสน.อันนี้ผม ไปเพื่อที่จะบอกเขาว่าเราอะพยายามหา กล้องหาหลักฐานมาให้เขาเพิ่มแล้ว แต่มันหาไม่ได้จริงๆแต่โทรไปหาร้อยเวรประมาณ4สายมั้งครับร้อยเวรก็ไม่ได้รับสาย อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาออกเวรเขาอาจจะนอนอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจ หลังจากแล้วผมก็เลยกลับไปผมก็เลยไปจะเบิกพรบต่อเพราะว่าผมอะณวันนั้นน่ะตำรวจคนที่บอกพ่อผมอะไปสน.ก่อนเพื่อที่จะไปคุยกับตำรวจไปแจ้งความ แต่ตำรวจอะบอกให้ผมอะไปที่เกิดเหตุเองเฮ้ยไปที่สน.เองผมก็เลยไม่ได้เอาใบ ที่เขาเรียกว่าใบบันทึกประจำวันอะไปให้ที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เลยให้ผมอะสำรองจ่ายไปก่อนไม่งั้นผมก็ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ วันนั้นน่ะแท็กซี่อะไม่ได้เป็นฝ่ายเรียกประกันแต่ตำรวจตรงนั้นน่ะเรียกให้ แล้วแท็กซี่ไม่ได้อยู่รอประกันไม่ได้อยู่รอครอบครัวผู้เสียหายก็คือของผม ก็คือใช้ ช่วงที่ตำรวจเผลอหนีเลย ประมาณนั้นครับก็คือทางประกันเนี่ยเขาก็โทรมาแล้วก็บอกผมว่าเออเดี๋ยวจะนัดอารมณ์เหมือนแบบว่าจะนัดว่าให้ผมมาเข้าไปที่สนแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่เขาชี้มูลความผิดไปเลย ว่าใครผิดใครอะไรขนาดประกันนะครับประกันเขาบอก เขายังบอกผมเลยว่าขนาดตอนเขาโทรไปอ่ะโทรไปคุยกับแท็กซี่อ่ะแท็กซี่ยังกลุ่มอยู่เลย หมายถึงว่าอีกวันหนึ่งนะวันอื่นก็ยังกลุ่มอยู่แล้วก็ในสายเพื่อนของเขาอ่ะก็ตะโกนมาว่าเดี๋ยวค่อยคุยเมาอยู่ อันนี้คือทางเจ้าหน้าที่ประกันเนี่ยบอกผมเอง
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Khaosod ได้แล้วค่ะ